แหม ยิ้มอะไรคนเดียวอะไป in love ที่ไหนมาจ๊ะ เฟีย แกร้องไห้ทำไมอะ
ได้
แกนี่ดีเนาะขยันขยันอะไม่เห็นเหมือนฉันเลย ขี้เกียจจะแย่อยู่แล้วทุกวันเนี้ย
อืม ฉันก็ไม่ได้ขยันขนาดนั้นหรอก
เฮ้ยแก ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วอะฉันขอตัวก่อนได้ปะพอดีว่า ฉันต้องรีบกลับออฟฟิศอะยังทำงานไม่เสร็จเลย
ได้สิแก งั้นฉันขอเคลียร์งานของลูกค้าก่อนนะ อีกสักพักฉันจะตามไป
งั้นฉันไปก่อนนะ
ขอโทษนะครับ เพื่อนคุณกลับแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าครับพอดีว่าผมเห็นคุณนั่งคนเดียว ผมก็เลยอยากจะมาขอนั่งด้วยนะครับ
พอดีฉันเคลียร์งานของบริษัทต่อน่ะ แต่ตอนนี้เสร็จแล้ว งั้นฉันขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยวสิ ผมขอไลน์คุณหน่อยได้ไหม พอดีว่าผมกำลังหาบริษัทที่มาร่วมลงทุนกับบริษัทผมน่ะ
ได้สิ
ขอบคุณนะครับ
งั้นฉันขอตัวก่อนนะ
เป็นยังไงบ้างแกงานเรียบร้อยดีปะ
เรียบร้อยดีแล้ว
แหม ยิ้มอะไรคนเดียวอะไป in love ที่ไหนมาจ๊ะ
อืม ก็ตอนที่แกกลับไปแล้ว มีผู้ชายคนนึงมาแลกไลน์กับฉันด้วยแหละ เห็นบอกว่าจะคุยเรื่องการลงทุนด้วยอ่ะ ฉันก็เลยให้เขาไปอ่ะ
แล้วเขาทำบริษัทไหนอะทำเกี่ยวกับอะไร แล้วก็อยากร่วมลงทุนกับเราด้านไหนเหรอ
ฉันยังไม่ได้ถามเขาเลยอ่ะ
นี่แกจะบ้าเหรอ แกไม่ถามเขาเลยเนี่ยนะ
เอาเถอะนาเดี๋ยวเย็นนี้เขาจะมารับฉันกินข้าวเย็นอ่ะ เดี๋ยวค่อยถามตอนนั้นก็ได้
อืมอืมตามใจแกแล้วกัน แหม มีความสุขอะไรเบอร์นั้นจ๊ะ
ก็ปกตินะแก
ไม่ปกติอ่ะ มีอะไรไหนเล่าดิ
อืม ก็ฉันมีแฟนแล้วอะ
ฮะ มีแฟน ใครอ่ะ ที่ไหนอะไรยังไง หรือว่าจะเป็นผู้ชายที่แกเจอเมื่อวาน
อือฮึ
นี่แกจะบ้าเหรอ ทำไมแกตกลงปรงใจกับเขาเร็วขนาดนั้นน่ะ แกไม่กลัวเขามาหลอกแกเหรอ
แกคิดมากเกินไปแล้วนะ เขาจะมาหลอกฉันทำไมล่ะ
ก็มาหลอกฟันแกไง นี่แกไม่เห็นเหรอ ข่าวสมัยเนี้ยมีทั้งฆ่าข่มขืนฆ่าชิงทรัพย์ ฉันเป็นห่วงแกนะเว้ย
เฮ้ยแกคิดมากเกินไปแล้วมั้ง รีบไปทำงานเลยไป ไม่ต้องมาสนใจเรื่องของฉันหรอก
เฮ้ยไอเนี่ยในคลิปนี้เฟียเปล่าวะ
อืมเออว่ะเหมือนมากเลยว่ะ แม่งมีคลิปหลุดด้วย
เออไม่โคตรแย่เลยเนาะ
แย่ว่ะใช่
ไม่จริงใช่ไหม
เฟีย แกร้องไห้ทำไมอ่ะ
นาย มันปล่อยคลิปหลุดฉัน ไอ้บ้านะมันปล่อยคลิปหลุดฉัน ทำยังไงดีคนทั้งบริษัทรู้เรื่องกันหมดแล้ว
แล้วนี่แกคุยกับมันอยู่ไหมอ่ะ
มันบล็อกทุกช่องทางฉันหมดแล้วทำไงดี
แก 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 แกใจเย็นๆก่อนนะ แกตั้งสติก่อนนะ แกตั้งสติก่อน ฉันไม่ได้อยากจะซ้ำเติมแกหรอกนะ แต่การที่แกเชื่อใจคนง่ายแบบเนี้ยผลที่แกได้รับอะมันไม่คุ้มเสีย ที่ฉันเตือนแกไม่ใช่ว่าฉันอิจฉาแกนะ แต่ฉันเป็นห่วง แต่ตอนเนี้ยแกไม่เป็นไรก็ดีแล้ว เดี๋ยวฉันพาแกไปแจ้งความนะ
ขอบคุณนะแก